สวัสดีค่ะค่ะทิพย์กันดินนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่ ตรงนี้เขาเรียกว่าบางรักพัฒนานะคะ แล้วก็อำเภอบางบัวทองค่ะ จังหวัดนนทบุรี แล้วก็ตรงนี้ทิพย์ได้รับภารกิจให้ทำก็คืองานกำแพงกันดิน และก็งานรั้วสำเร็จด้วยนะคะ ก็ที่ตรงนี้เนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ แล้วก็ข้างหลังเป็นคลองนะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยติดกับสวนแล้วก็ติดกับบ้านของคนอื่นนะคะ ก็เดี๋ยวทิพย์พาดูอย่างนี้ก่อนเลย แนวนี้นะคะที่เป็นคลองนะคะทิพย์ใส่เอ่อทิพย์ใช้เสาสเปค ไอ ยี่สิบสอง ยาว แปด เมตรนะคะ ที่นี่เป็นดินที่ค่อนข้างนิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นใส่เสายาวไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่แผ่นด้านหลังเนี่ยใส่แผ่นซ้อนกันอยู่ สี่ แผ่นนะคะ แล้วก็ข้างใต้แผ่นเนี้ยใช้หกเหลี่ยมยาว สอง เมตร หนุนข้างใต้ไว้อีกเพื่อกันแผ่นทรุดตัวในอนาคตนะคะ แล้วก็ฝั่งเนี้ยเดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะต้องกดเสาสเตย์ด้วยนะคะ ซึ่งจะใช้เสา ไอ ยี่สิบสอง เป็นสเตย์ด้วย ค่ะ แล้วก็มาดูทางด้านนี้ ด้านนี้นะ